สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งมีนาห้าแปดนะครับ โจทย์บอกว่าคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องหนึ่งมีการแจกแจงปกติ โดยมีค่ามัธยฐานเท่ากับ หกสิบ คะแนน ถ้านักเรียนที่สอบได้คะแนนน้อยกว่า ห้าสิบห้าจุดห้า มีอยู่ร้อยละ สิบแปดจุดสี่หนึ่ง และนักเรียนที่สอบได้คะแนนสูงกว่า หกสิบสี่ คะแนน มีความคิดเป็นจำมีจำนวนคิดเป็นร้อยละเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ แล้วก็กำหนดพื้นที่ใต้โค้งมาให้ เอ่อสิ่งข้อสิ่งที่ข้อนี้เราจะทำกันนะครับ ก็คือมันมีการแจกแจงเป็นแบบปกติ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงก์ก็เลยวาดรูปส่วนโค้งเนี่ยเป็นโค้งปกติออกมา ตรงกลางนะครับ โดยปกติโค้งปกติตัวนี้ค่ามัธยฐานกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ จะต้องมีค่าเท่ากัน นั่นหมายความว่าถ้าพี่แบงค์แบ่งออกมาเป็นสองบรรทัด ตรงนี้คือ x ตรงนี้คือ z ตรงนี้คือ หกสิบ แล้วตรงนี้ z คือศูนย์เขาบอกว่าถ้านักเรียนที่สอบได้คะแนนน้อยกว่า ห้าสิบห้าจุดห้า มีอยู่ร้อยละ สิบแปดจุดหนึ่ง ถ้าตัวที่น้อยกว่า ร้อย อ่า ห้าสิบห้าจุดห้า มีอยู่ร้อยละ สิบแปดจุดสี่หนึ่ง คำว่าร้อยละก็คือเปอร์เซ็นต์ แล้วคนที่สูงกว่า หกสิบสี่ จะมีอยู่ร้อยละเท่าไหร่ ก็คือถามหาตรงนี้นะครับ ว่าตรงนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์โอเค เพียงก็มาเริ่มเลยละกัน ตอนนี้เวลาที่เราอยากจะเปิดตาราง เวลาที่เราจะทำอะไรตัวนี้ลองทบทวนกันอีกทีนึง ก็คือ x ไปหา z z ไปหา area area ไปหาเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไทยก็ได้ หรือออกมาเป็นจำนวนคนก็ได้นะครับ ตอนนี้เรารู้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเวลาเทียบหา area เนี่ยเราจะต้องมาเทียบตรงนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพี่แบงค์บอกว่าเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลบ สิบแปดจุดสี่หนึ่ง ซึ่งปรากฏว่าออกมากลายเป็น สามสิบเอ็ดจุดห้าเก้า เปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดเป็น area ก็คือกลายเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่งห้าเก้า ศูนย์จุดสามหนึ่งห้าเก้า ปรากฏว่าค่า z คือ ศูนย์จุดเก้า แต่เนื่องจากอยู่ฝั่งซ้ายมือ ก็เลยกลายเป็นลบ ศูนย์จุดเก้า ตอนนี้เรารู้ว่าค่า z กับค่า x นะครับเราก็รู้ตัวนี้เราก็เลยออกมากลายเป็น z เท่ากับ xi ลบ มิวส่วนซิกมา z คือลบ ศูนย์จุดเก้า xi คือ ห้าสิบห้าจุดห้า มิวคือ หกสิบ ส่วนซิกมา ซิกมาคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าพี่แบงค์คิดเลขออกมานะ ตัวนี้ก็คือกลายเป็นลบ ศูนย์จุดเก้า ตัวซิกมาแล้วมีค่าเท่ากับติดลบ สี่จุดห้า ลบตัดลบไปตัวซิกมาก็เลยมีค่าเท่ากับ ห้า เสร็จปั๊บพี่แบงก์ก็มาคิดทางฝั่ง หกสิบสี่ บ้าง ก็คือกลายเป็น z เท่ากับ หกสิบสี่ ลบ หกสิบ หารด้วย ห้า ซึ่งปรากฏว่ามันคือ สี่ส่วนห้า ก็คือ ศูนย์จุดแปด ถ้าบอกว่า ศูนย์จุดแปด ก็แปลว่า area คือ ศูนย์จุดสองแปดแปดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราจะหาเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ออกมา จะกลายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็เอา ศูนย์จุดห้า ไปลบก่อนให้เป็น area เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดสองแปดแปดหนึ่ง กลายเป็น ศูนย์จุดสองหนึ่งหนึ่งเก้า เพราะฉะนั้นถ้าทำให้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อนี้เพียงก็ตอบ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของค่า z ธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็พื้นที่ใต้โค้งไม่ได้ยากมากนะครับ ลองเก็บคะแนนข้อนี้ให้ได้ดูนะครับ